คือทุกคนเคยดูหนังที่เป็นเรื่องโรคระบาดใช่ไหมคะ ใช่ตอนนั้นที่แบบว่าพอรู้ว่าเป็นโควิดนะ
ทุกคนคือเราจะบอกว่าเราอะติดโควิด
ต้องการจะเข้าไปแอดมิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะโรงพยาบาลเต็มทุกที่ ค่ะก็พบกับเฟิร์นเนโกะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาพูดถึงเรื่องการที่เฟิร์นเนี่ยติดโควิดค่ะทุกคน
ทุกคนคือเราจะบอกว่าเราอะติดโควิด คือซีซั่นนี้ไม่รอดนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าอาการนะคะ แล้วก็การรับยานู่นนี่การประสานงานนะคะ ใน ชุมชนของเราเนี่ยให้ฟังว่ามันดียังไงนะคะ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราหายดีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หิวอ่ะ กินอะไรดีนะ ดูสิแอนเดลิเวอรี่เขามีอะไรให้
กินอะไรดีอยากกินขนมจีนเข้าไปดูหน่อยสิอุ้ยมีขนมจีนด้วยงั้นสั่งชุดนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็ไก่ทอด1ชิ้น แต่ว่าฉันน่ะจะเอาเป็นน่องร้อนๆ1ค่ะ1ชิ้น โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เพิ่ม ที่อยู่ก่อน โอเค เรียบร้อย ก็จ่ายแบบโอนแล้วกันนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยไปเตรียมตัว เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าจะโดนปฏิเสธออเดอร์หรือเปล่า เพราะว่าวันก่อนอยากกินขนมจีนมากเลย แต่แบบ โดนปฏิเสธ วันนี้เขารับออเดอร์แล้ว โอเค ได้กินขนมจีนนะคะทุกคน ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้ง โอเค ปิดแอปไปอาบน้ำรอ
เพิ่งล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเมื่อกี้นะคะ แล้วแอนก็โทรมา เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปรับของแล้วค่ะ
โอนแล้วนะคะเอ้ยโอนแล้วนะคะ พี่เขามาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอ้ยหน้าต่างสกปรกมาก โอเค พี่เขาก็เช็คยอดอยู่นะคะ ว่าดิฉันโอนหรือยัง โอเคนะคะ พี่เขาก็มาส่งของแล้วก็รับยอดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาของมาแขวนที่หน้าประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่กำลังจะไปนะคะ
นี่นะคะก็คือ ขนมจีนดิฉันค่ะทุกคน โอ้ยขนมจีนน่ากินนะทุกคน โดเซ เดี๋ยวเราจะไปใส่จานกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนคะนี่ก็คืออาหารนะคะที่เฟิร์นสั่งมาจาก Ant Delivery นั่นเองนะคะ ตรงปกมากแล้วก็น่ากินด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทานขนมจีนนะคะ น้ำแกงเผ็ดเฟิร์นเป็นคนที่ชอบน้ำแกงเผ็ดใสนะคะ ส่วนน้ำแกงกะทิเนี่ยก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าชอบน้อยกว่านะคะ ก็กินแต่น้ำแกงเผ็ดใสนะคะ แล้วก็ไก่ทอดนะคะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดมากก็คือขนมจีนน้ำแกงเผ็ดใสแล้วก็ไก่ทอดนั่นเองค่ะโอเค ก่อนที่เรานะคะจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการติดโควิดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนะคะ คือทุกคนเคยดูหนังที่เป็นเรื่องโรคระบาดใช่ไหมคะ ใช่ ตอนนั้นที่แบบว่าพอรู้ว่าเป็นโควิดนะเราจะมีภาวะกดดัน เหมือนจากที่เราดูข่าวว่าเฮ้ยเตียงโรงพยาบาลเต็มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฉยๆเพราะเราไม่ได้เป็น แต่พอมาเกิดกับตัวเองแล้วเราเช็คโรงพยาบาลเอกชนทุกแห่ง เพราะเราต้องการจะใช้สิทธิ์ประกันสุขภาพ ต้องการจะเข้าไปแอดมิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ โรงพยาบาลเต็มทุกที่ เกิดภาวะเครียดแบบเฮ้ยเพื่อนก็เครียดนะคะ เพราะว่าแบบหาโรงพยาบาลให้เราไม่ได้อะไรอย่างนี้ เราก็แบบเป็นห่วงความรู้สึกเพื่อนเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นอาการก็ไม่ค่อยจะดี เพราะว่าแบบเป็นไข้ตัวร้อนมากๆนะคะ สุดท้ายก็แบบต่างคนต่างตัดสินใจนะคะ ก็ไม่ได้ใช้สิทธิประกันตรงนั้นนะคะ ก็เลือกที่จะ รับการรักษาจากโรงพยาบาลใกล้บ้านของรัฐนะคะ ซึ่งได้รับการดูแลที่ดีเหมือนกันนะคะ รับยามาทานที่บ้าน เพราะว่าจริงๆแล้วเฟิร์นก็ไม่ได้อยากจะไปนอนโรงพยาบาลนะคะ อยากจะรับยามารักษาที่บ้าน มากักตัวที่บ้านดีกว่านะคะ เพื่อนก็ได้ไปอยู่โรงพยาบาลสนามนะคะ แล้วก็ได้พักโรงแรม โอ้สบายกว่าเราอีกอ่ะ แต่ว่าโอเคนะคะ เพื่อนก็ทักมาถามอาการตลอดเลยว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ดีขึ้นไหม อาการเป็นยังไง ก็ถามไถ่ตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เฟิร์นไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลเอกชนนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรายังมีครอบครัวที่ยังคอย support ช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆ ก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางออกนึง เพื่อนก็จะได้ไม่เครียดด้วยนะคะ ขอขอบคุณ ครอบครัวอย่างมากเลยนะคะ ที่ดูแลเฟิร์นดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวก็ติดโควิดเหมือนกันนะคะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่เราจะได้รับนะคะ หลังจากที่เราได้ติดต่อหน่วยงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลยนะคะ แต่คือตอนแรกเนี่ยการประสานงานเนี่ยเราจะงงๆนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นแล้วเราต้องบอกใครนะคะ เราสามารถติดต่อนะคะ ผู้ใหญ่บ้านในชุมชนเราได้เลยนะคะท่านก็จะประสานงานให้เรากับโรงพยาบาลนะคะข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ยานะคะมาให้เราทานตามกำหนดที่เขาให้ไว้นะคะ เพราะว่ายาที่เขาให้มาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำมูก ยาแก้แพ้แก้คันนะคะ เขาให้มาด้วย ก็มียาแก้ไอเสมหะ ขับเสมหะอันนี้นะคะ กินอยู่ แล้วก็มียาอมให้ด้วยนะคะ ระสะมะแวงนะคะ ยาอมแก้ไอมาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มียาพาราซึ่งเราก็ไม่ได้กินเลยสักเม็ดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรากินของเราไปแล้วแล้วมันก็หายแล้วนะคะเฟิร์นก็ไม่กินซ้ำนะคะ เพราะว่ากลัวแบบว่าไตทำงานหนักแล้วก็เราก็ยาวิงเวียนศีรษะแก้คลื่นไส้อันนี้ก็กินนะคะ เพราะว่ามีอาการคลื่นไส้กินแล้วก็ดีขึ้นนะคะหลักๆคือเราก็กินยาตามนี้นะคะเขาจัดมา1 6 วัน 6 วันนะคะ
ฟาวิ พิลาเวียหรือเปล่านะคะอ่ะมันก็จะมีเวลาให้เรากินนะคะ7โมงเช้ากับ1ทุ่มนะคะที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ให้เรากินนะคะกินทุกๆ12ชั่วโมงนั่นเองนะคะก็มีวันที่บอกไว้เลยนะคะเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยได้แจ้งความจำนงตั้งแต่วันที่16วันที่17นะคะก็เริ่มรับยามาทานเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการใช้เครื่องตัวนี้นะคะพอเราแล้วกดเปิดตรงนี้นะคะกดค้างไว้นี่นะคะแล้วก็เอานิ้วนะคะ ใส่ไปนะคะหนีบนิ้วไปแบบนี้นะคะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นค่าต่างๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอนะคะก็จะให้เรานะคะเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็รายงานนะคะเดี๋ยวเรา สมมุติว่านี้คือจักระแลนะคะก็หนีบไปนี่เรียบร้อยนะคะ เราก็ถ่ายรูปชึบแบบนี้นะคะไปให้คุณหมอดูเลยนะคะว่าค่าออกซิเจนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ อุณหภูมิเราเท่าไหร่นะคะเพื่อเป็นประวัติของคนไข้แล้วก็บอกอาการไปด้วยนะคะก็อาการที่ผ่านมาของเฟิร์นนะคะก็ ไอมีเสมหะเจ็บคอนะคะไข้อะไม่มีแล้วเพราะก่อนหน้านี้เป็นไข้มาแล้วนะคะประมาณ4วันแล้วก็พอกินยาพาราอะไรเงี้ยมันก็หายเหลือแต่อาการที่เจ็บคอนะคะแล้วก็หายใจเหนื่อยคลื่นไส้ด้วยนะคะ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแค่นั้นนะคะทำอะไรทุกอย่างเสร็จถ้าเป็นขยะเขาก็จะมีถุงนะคะนี่ขยะมูลฝอยติดเชื้อแยกไว้ให้ด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเพราะตอนนี้เฟิร์นยังไม่ได้รวบรวมขยะยังไม่ได้ทิ้งใดๆนะคะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นชุดอุปกรณ์ตรวจ ATK ของเฟิร์นนะคะอันนี้เป็นการตรวจเองครั้งแรกก่อนหน้านี้มีเพื่อนช่วยอะไรอย่างงี้นะคะช่วยในการแบบแกะของนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าเราเป็นคนแหย่เองนะคะ
โอเคนะคะหน้าตาอุปกรณ์ที่แกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะนี่ที่แหย่อันนี้เป็นที่ตรวจนะคะแล้วก็อันนี้มันจะมีน้ำอยู่นิดนึงอ่ะเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะคะมันมีน้ำอยู่นิดนึงให้ผสมลงไปน่าจะผสมลงไปในนี้ใช่ไหมแล้วอะไรอ่ะเรางงมากเลยหลอดนี้ไว้ทำอะไร
ได้อุปกรณ์มาครบแล้วนะคะแต่ว่าเราใช้ไม่เป็นอะขออนุญาต search แป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนั้นอะเพื่อนช่วยแล้วเราก็งงว่าอันนี้ไว้ทำอะไรอีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยว ดูภาพแป๊บหนึ่งวิธีการใช้หาแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคทุกคนเราดูวิธีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะทำคนเดียวอาจจะทุลักทุเลหน่อยเนาะตอนแรกเราก็เนี่ยค่ะใส่น้ำยาลงไปในนี้ค่อยใส่เลยไหมอะเดี๋ยวฉันเขี่ยจมูกก่อนดีกว่าเพราะว่าน้ำยามันอาจจะแบบ ทำปฏิกิริยากับอ่ะ งงๆนิดนึงแต่ว่าสำหรับคนที่ทำครั้งแรกแล้วว่ามันก็ต้องงงๆแบบเรานะเดี๋ยวเราก็จะแบบแหย่จมูกแล้วนะคะ แหย่ด้านนี้ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะ ตั้งไว้แป๊บนึงก่อน ทุลักทุเลมากทุกคน แล้วก็บีบน้ำยา ใส่อันนี้ลงไป กวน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 เพื่อนบอกว่าให้กวนกวนแบบนี้นะคะ กวนให้เข้ากัน กวนกวนกวน เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่า ใช่ไหม ตื่นเต้นมาก <laughs> อันนี้ตอนนั้นเพื่อนบอก3หยด เราก็ลองหยด 2 3ฉันก็ไม่รู้หยดไปหลายหยดแล้ว รอลุ้นผลก่อนทุกคน อันนี้คือโอเคใช่ไหมทุกคน เฮ้ยมันขีดเดียว ถือว่า ดิฉันรอดนะคะ ผลก็คือ ไม่ติดแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็เสร็จสิ้นการตรวจ ATK เรียบร้อยนะคะ ผลก็ออกมาแล้วสบายใจชุมบุนะคะ ทำให้ชัดช่างมันเถอะ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการรีวิวการติดโควิดไว้แต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้หายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะไปเอาเอกสารที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เพื่อจะส่งเอกสารเพื่อยื่นกู้ เอ้ยไม่ใช่ เพื่อที่จะแบบว่าเคลมประกันนะคะ เจอจ่ายจบของสินมั่นคง แล้วเราจะได้เงินมอยรอ เดี๋ยวรอติดตามชม EP ถัดไปละกันนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็มี ปลากระป๋องมาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันน้ำปลาอะไรนะคะ ที่เป็นเครื่องอุปโภคไข่ด้วยนะคะ มีไข่ด้วย แต่อยู่ในตู้เย็น แล้วก็นี่นะคะ อันนี้ก็ จากเทศบาลด้วยนะคะ หลังจากที่เราแจ้งทุกอย่างแล้วนะคะ เทศบาลก็มีข้าวสารอาหารแห้งมาให้เราด้วยนะคะ จ้า แล้วก็ ไข่นะคะ คืออันนี้คือไข่ นี่นะคะ ที่เขาให้มา อันนี้คือที่ครอบครัวเตรียมไว้ให้นะคะ